โอ้บรรยากาศมาก บรรยากาศที่สดชื่นมาก น้ำใสใส บรรยากาศดี เดี๋ยวพาไปเดินชมนะคะ ตอนนี้ฟ้ามันสว่างละ ดูลานกางเต็นท์ที่ไร่ปู่ชัยจังหวัดเพชรบุรีนะคะ อันนี้คือแม่น้ำเพชรบุรีไหลผ่านมาจาก แก่งกระจานนะคะ น้ำใสไหลเย็นเห็นตัวปลานะคะ มีทั้งงูด้วย <laughs> นี่เมื่อคืนมีฝนโปรยลงเม็ดนะคะ ก็มีการ เอาผ้าเต็นท์มาผ้าใบมากางนะคะ คลุมไว้ไม่ให้ผู้พักอาศัยเปียกนั่นเองค่ะ นี่ก็คือผลงานของกลุ่มทีมเราและนายค่ะ ก็ คืนตรงนี้ลานกิจกรรมนะคะ ก็มีพี่ๆในกลุ่มทีมเราและนายก็มาขับขานบรรเลงเพลงกล่อมพวกเราในยามค่ำคืนนะคะ แล้วก็ นี่เลยนะคะ ก็จะมีฝั่งนี้นะคะ เอาเต็นท์มากางเองนะคะ แล้วก็ฝั่งนี้เช่านะคะ ของเราก็อยู่ ตรงนู้น เช่า เช่าได้ทั้งเต็นท์แล้วก็เครื่องนอนนะคะทุกคน กรุณาใช้ความ ใช้บริการอย่างสุภาพนะคะ โปรดลงเล่นน้ำด้วยความระมัดระวัง ด้วยการสวมเสื้อชูชีพทุกครั้งที่จะลงเล่นนะคะ ทั้งเด็กและผู้ใหญ่เลยค่ะ กรุณาลงเล่นน้ำบริเวณด้านหน้าของลานกางเต็นท์เท่านั้น หากผู้ใช้บริการท่านใดฝ่าฝืนไม่ปฏิบัติตามกฎของลานกางเต็นท์ไร่ปู่ชัย หากมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นใดๆ หรือความเสียหายที่เกิดจากภัยธรรมชาติ เช่นลมพายุน้ำป่านะคะ ทางลานกางเต็นท์จะไม่รับผิดชอบ ด้วยประการใดๆทั้งสิ้นนะคะ ก่อนเข้ามาใช้บริการก็อ่านกฎระเบียบและเงื่อนไขในการเข้าใช้บริการในพื้นที่กันด้วยนะคะ นี่ก็ สายงาน ของกลุ่มไรเดอร์ที่ชื่อว่าเราและนายนะคะ สรุปนอนต่อไม่ได้ละ
เรียนต่อเองหมดเลย คืออะไร ทำหลักชีวิตคือ อันนี้ไว้วิ่งนะกลางวันนะ เดี๋ยวเดี๋ยวแยกไปเลย อันนี้ก็ ไฟรวม อันนี้ไฟรวมก็บอก อันนี้ก็ปั๊บปั๊บ อันนี้ไม่ไม่แยกไม่ได้พี่เปิดไม่อันเดียวแล้วปิด
นี่เลย อาร์ หนึ่งสองห้าศูนย์ เชียว นี่เลย นี่เรารุ่นนี้อ่ะ เราเคยขับ ในกลุ่มของ อ่า ตอนนั้นเจอกันที่ จังหวัดภูเก็ตนะคะทุกคน รุ่นนี้เจอกันในจังหวัดภูเก็ต แล้วก็นำเขาเข้ามาเที่ยวที่ พัทยา เขาไม่รู้จักทางเพราะเขาเป็นคนมาเลเซียนะคะ ประเทศมาเลเซียใช้รุ่นนี้กันเยอะอยู่นะคะ นี่เลย อันนี้ก็คือกลุ่ม ก็มีฟอร์ซ่าสีเทาแลมโบนะคะ ทรงลุงสองคันนะคะ อันนี้ทรงป้านะคะ อันนั้นทรงลุง ทรงลุงทรงป้านะคะ ป้าอาจจะจับหน่อยนะคะ รถใครว่า หวย หวยตั้งแต่ซื้อมา ยี่สิบหก งวดนะ ถูกแค่งวดเดียวนะคะ อีตัวนี้ แต่เขาก็นำพาเราท่องเที่ยวด้วยความสบายใจนะคะ ไม่เกิดอุบัติเหตุใดๆ ก็ ก็ถือว่าโชคดีแล้วนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ น้องฟอร์ ก็มีอีกหลายรุ่นนะคะ แล้วก็มีรถเซอร์วิสมานะคะทุกคน นี่คือภาพบรรยากาศที่ไร่ปู่ชัยค่ะทุกคน